พี่เต๋อแล้วก็น้องใหม่ในฐานะที่แบบไม่ใช่แบบเบื้องหน้าเป็นครั้งแรก
ค่ะ
และเป็นครั้งแรกที่เห็นใหม่ใส่รองเท้าไม่มีส้น
ค่ะ อ๋อเหรอ
เพราะว่าปกติเวลาแบบอีเวนต์มันจะแบบวู้
โอ้
ใช
ไงแต่วันนี้เรามาเป็นคุณครู
่ โอ้ใช
ใช่ไหม่
ก็รู้สึกว่าสบายดีเอาจริงๆแล้วเป็นคนถ้าเป็นจริงๆแล้วจะเป็นคนที่ชอบใส่นี่แล้วเป็นคอลเลกชันใหม่กุชชี่ด้วยค่ะก็เลยต้องก็เลยเลือก
ค่ะ นิดนึง <laughs> ไม่คือจะบอกว่าน้องใหม่เนี่ยมาตั้งแต่แบบมาก่อนแพลวอีกอะตั้งแต่บ่ายๆแล้วก็ถือไมค์ทำโน่นทำนี่คือถ้าใส่ส้นก็คืออาจจะแบบไม่เหมาะเพราะว่าวันนี้เราแบบเราเป็นคนคุมคุณโน่นจัดการโน่นจัดการนี่จริงๆนะ
ทั้งวัน
ใช่ครับ
คะอ่ะก่อนอื่นเลยถามทั้งคู่หน่อยดีกว่าว่าทำไมต้องชื่อ MineMediaProduction แล้วชื่องานวันนี้ The Spark of a New Era เราจะ spark อะไรกับ New Era ดี
เริ่มต้นเลยนะคะชื่อหมอดูตั้งให้
เป็นคำตอบที่ดี
หมายถึง My Media นะครับ
ใช่มามีเดีย
ครับ ครับ
แค่นั้นเลยค่ะเหมือนหมอดูมีมาให้5ชื่อแล้วเลขสวยก็เลยเลือกอันนั้นพี่โต้งหนูขอโทษแต่
ชอบอ่ะชอบ
คือใช่ก็คือแบบ
ชอบชอบ ชอบ
มันเหมือนแบบชื่อมันได้มากที่สุดแล้วเราก็เลยในไมล์เนี่ยแปลว่าเหมืองแร่เหมืองแร่ข้างในเหมืองแร่ก็จะ
ค่ะ
เป็นเหมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีเพชร
อ๋
มีพลอย
ครับ
อ
เราก็เปรียบเสมือนเด็กในสังกัดเราเป็นเหมือนเพชรที่ต้องการเจียระไนเราก็เป็นเหมืองค่ะ
อ่
คือเหมือนมันมี
เพื่อหา
า
สองความหมายด้วยครับ My เป็นแบบเหมือนเป็นของเรากับอีกอันหนึ่ง My ที่มันเป็นแบบว่าเหมือนแบบเป็นเหมืองเป็นทองเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเหมือนเรารู้สึกอยากจะสร้างเหมืองนี้ให้มันแบบเติบโตให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ของสารอ่ะ ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมาจากเลขก่อน
ใช่แต่ถ้าอันนี้มันคิดทีหลังความหมายที่มาได้ทีหลัง
เลขก่อน
ใช่มาจากหมอดูก่อนแล้วก็มาแบบว่าความหมายดีอันนี้เลยจบจ่ายตังค์หมอดูเสร็จ
อ่า ชอบมากแล้วมันก็ ต่อเนื่องมาเป็น The Spark of a New Era ก็คือเพชรในนั้นเพชรพลอย
ใช่
ในเหมืองในไมน์ของเรา
ใช่แล้วค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมคะ แต่ว่าจะบอกว่าเสียงตอบรับดีมากเลยแพลจำได้ตอนนั้นแพลก็เลื่อนแบบทวิตเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวแกเอาใหม่ X เลื่อน X ดูเขาเรียก X ยุคนี้ก็จะเจอแบบนิยายเรื่องนี้ Clairebell เพราะว่าก็ฟอลใหม่ด้วยแล้วก็แบบเห็นแบบเอ๊ะนี่มันโปรเจกต์อะไรอ้าวเป็นตอนแรกนึกว่าเป็นแบบเหมือนเป็นนิยายก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็เห็นว่าอ้าวใหม่เป็นผู้จัดอ้าวเราก็เป็นเอเจนซี่เองด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้น
ใช่ ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
อะไรคือจุดเริ่มต้นของสิ่งนี้
จุดเริ่มต้นคือใหม่เองเนี่ยค่ะถ้าย้อนเวลากลับไปประมาณปีหนึ่งปีนิดๆใหม่อ่ะพี่ก้าวไม่ได้มางานนี้นะคะอยู่เกาหลีเสริมสวยอยู่เปลี่ยนไฟไม่ได้โอเคคือใหม่ก็จะพูดกับผู้จัดการใหม่เสมอว่าพี่ก้าวใหม่อยากลองอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของดาราเหมือนที่พี่ได้เป็นอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะภาคภูมิใจมากๆแล้วก็อยากอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของใครสักคนแล้วก็ถ่ายทอดสิ่งที่เราเรียนรู้ในวงการให้เขาอยากเป็น
ค่ะ อืม
artist management อยากเป็นผู้จัดการดารา
อืม
พี่ก้าวตอบมาเลยสั้นๆอย่าหาเหาใส่หัว
เพราะว่าเขารู้ไงมัน detail มันเยอะมันนู่นมันนี่
มันเหนื่อยมันทุกอย่างมันจริงๆแต่ว่าทุกคนรู้ไหมเพราะความที่แบบใหม่รู้สึกว่าใหม่รักมันมากแล้วใหม่อยากทำมากๆอ่ะ
อ่า ค่ะ
ใหม่ไม่กลัวเหาจะอยู่บนหัวเลยใหม่ทำแล้วใหม่มีความสุขมากๆแบบ
อือฮึ
ก็รู้สึกขอบคุณที่ คุณผู้จัดการเปิดโอกาสให้ใหม่ได้ทำค่ายนี้แล้วก็ได้ให้เรียนรู้ในการดูแลศิลปินแล้วก็เริ่มต้นจากที่ใหม่อยากทำ Artist Management นั่นแหละค่ะแล้วก็พอดีว่าก็เลยคุยกับพี่เต๋อ
ค่ะ
ครับ ทุกวันนี้เหาเขาน่าจะเต็มหัว <laughs> ครับ
ค่ะ
เยอะเลยครับ ก็คือพอดีผมก็ทำงานในวงการเนี่ยนอกจากทำเบื้องหน้าผมก็ทำเบื้องหลังด้วยครับ ก็มีส่วนร่วมในการแบบไปช่วยเขียนบทในหลาย ๆ เรื่องครับ ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าไหนๆเราจะทำแบบดูแลศิลปินแล้วเนี่ย ถ้าสมมติเราสามารถสร้างงานขึ้นมาแล้วก็แบบเอาน้องๆของเราหรือว่าเอาคนเก่งๆเนี่ยมาเล่นเนี่ยครับเพื่อให้แบบเหมือนแบบบริษัทของเราเนี่ยมันมีแบบเติบโตขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งได้มันก็จะดีมากเลย เราก็เลยแบบโอเคถ้างั้นเราก็มาร่วมมือกันครับ ผมก็พยายามที่จะสร้างโปรเจกต์หาไอเดียหาอะไรต่อยอดจากไอเดียเขามา แล้วก็เหมือนสร้างเป็นโปรเจกต์ให้แบบเด็กๆในค่ายเนี่ยไปเล่น ในขณะเดียวกันก็ถ้าสมมติว่ามีงานอื่นๆที่แบบโอ้โหที่น่าสนใจมาก
ใช่
แล้วก็สามารถผลักดันเด็กๆให้เข้าไป cast เข้าไปทำงานอะไรได้ด้วยอะครับ
ใช่ก็เปิดโอกาสค่ะทั้งค่ายเราก็ produce ให้น้องๆด้วยกับอีกอันหนึ่งก็คือถ้ามีโปรเจกต์ดีๆเราเองก็ train เด็กเพื่อที่จะไป cast
อือหือ
เพื่อให้เด็กได้โอกาสที่อื่นด้วยเหมือนกันค่ะ
ก็เหมือนเป็น production house เองด้วย แล้วก็เป็น เรียกว่าอะไรดี agency นักแสดงหรือว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ศิลปินอะไรแบบ
ใช่
ใช่
นี้ด้วย
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยก็คือมันก็จะมี agency หรือมี production house ในประเทศไทยก็หลากหลายเนาะแต่ว่าเชื่อว่า MineMediaProduction ที่ lead โดยพี่เต๋อกับน้องใหม่เนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่พิเศษคิดว่าจุดพิเศษตรงนั้นอยู่ที่ไหนคะน้องใหม่ยิ้มเหมือนเตรียมคำตอบไว้แล้ว
ไม่ได้เตรียม
ยิ้มเหมือนไม่มีคำตอบมากกว่าผมว่าครับ
ยิ้มแบบไม่มีคำตอบ
<laughs> จริงๆอยากพูดอย่างนั้นแต่ว่า
ครับ ก็คือจริงๆแล้วถ้าถามว่าแตกต่างอะไรผมคิดว่าจริงๆเบื้องต้นของการเป็น production house ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าของเราเนี่ยคือผมก็จะมุ่งมั่น
ค่ะ
first priority คือการแบบเหมือนสร้างงานให้กับเด็กๆของเราก่อนนะครับ ดังนั้นก็คือก็จะคิดมาจากตัวเด็กๆด้วย คิดมาจาก ตัวเราด้วยว่าเราอยากจะเห็นเด็กๆไปในทิศทางไหน เขาถนัดในด้านไหนอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามสร้างงานที่เริ่มต้นจากตัวเด็กๆก่อนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะก็คือเป็นงานที่เราให้ความสำคัญกับเพชรพลอยที่เราเจียระไนมานะ
ครับ ครับ
อะไรประมาณนั้นด้วยประสบการณ์ของเราทั้งคู่
ครับโอ๊ยพอแปลแล้วดีเลยอะ
ทีนี้ ฮะ
พอแปลรู้สึกดีขึ้นเลยอะ
แพลก็มั่วเหมือนกันนะ <laughs> ข้ามมันไปโอเคถึงไหนแล้วนะอ๋อโปรเจกต์แรก
อ๋อดีดีดีครับ ครับ
ClaireBell ทำไมถึงเป็น ClaireBell แล้วแพลรู้สึกว่ามันพิเศษอย่างหนึ่งคือปกติแล้วเนี่ยที่เห็นมาก็จะมีแบบเหมือนผู้จัดเนาะไปเอานิยายมาแล้วก็มาทำเป็นบทแต่เรื่องนี้ได้ข่าวว่า จริงๆบทเสร็จก่อน แล้วค่อย เป็นนิยาย
ใช่พี่ยะเขียนให้
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
มันเป็นไงมาไงทำไมถึงเป็นเรื่องนี้
คือเริ่มต้นจาก ClaireBell เนี่ยเริ่มต้นจากการที่ใหม่อยากเล่น Girl Love เอง
ค่ะ
แล้วไม่มีใครจ้างสักที
อ๋อ
หรือยื่นบทให้ใหม่สักทีใหม่ก็เลยเอาล่ะใหม่ก็เลยนั่งคิดว่าโอเคถ้าสมมติว่าใหม่จะเล่นอะไรใหม่อยากเล่นอันนี้แล้วใหม่ก็คิดพล็อตอันนี้ขึ้นมาแล้วใหม่ก็อยากทำจังที่มัน intense หน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ในที่ที่มันมืดมิดมันน่าจะมีความสวยงามอยู่อะไรเงี้ยก็เลยลองดูแล้วก็ มานั่งคิดดูอีกทีก็ เราให้โอกาสกับ generation นี้ดีกว่าให้โอกาสกับเด็กดีกว่าแล้วก็เรามี artist management แล้ว why not ให้เด็กของเราเล่นเองเลยก็เลย
อืม
เป็นแบบนั้นนะคะใช่
อืมก็เลยมาเป็นโปรเจกต์นี้ค่ะ
ก็เหมือนเริ่มต้นก็เลยพอพัฒนาจากน้องใหม่ว่าเขาอยากทำเรื่องราวประมาณนี้ก็ผมก็เริ่มไปแตกยอดออกมาเป็นบทเป็นทรีทเมนต์เป็นโครงเรื่องทั้งเรื่องอะครับพอได้โครงเรื่องทั้งเรื่องมาเราก็รู้สึกว่าเออมันคงจะดีถ้าสมมติว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็น girl love อะครับคนมันจะมีผู้อ่านที่ติดตามแบบเหมือนชอบจิ้นอ่านในนิยายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตามไปดูซีรีส์เราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้างั้นอะเราเอาโครงเรื่องทั้งเรื่องของเราเนี่ยไปให้นักเขียนที่เขาแบบเหมือนเก่งๆที่เขาแบบเหมาะกับเรื่องเราเนี่ยเขาเขียนออกมาเป็นนิยายดีกว่าก็ได้คุณยะมาครับ
ค่ะ อืม
ใช่พี่ยาก็เหมาะกับเรื่องอะไรแบบนี้เพราะว่าพี่ยาทำหยดฝน ก็เลยน่าจะแบบเหมาะแล้วก็เหมาะจริงๆค่ะใช่
อือหือ ค่ะก็คือเราเหมือนมีแบบเขาเรียกว่าเป็นทรีทเมนต์เป็นคร่าวๆอะว่าจะเกิดอะไรคร่าวๆแล้วก็เอาไปให้ทางพี่ยะทำเป็นนิยายออกมา
ครับ ใช่ครับประมาณนั้น
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของเราสองคนรวมกับนักเขียนอีกสองท่านใช่ไหมคะในการ
ใช่
ใช่ครับ
ทำออกมาเป็นบท
แล้วค่ะใช่ค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างทำงานด้วยกันที่บอกว่าขอโทษนะคะเหาอะเรื่องของมาคุยกันเรื่องของเหาหน่อยดีกว่า
ครับ
เอาเหรอได้
เป็นไงบ้าง
ได้เล
<laughs>
ยมา
ความแบบความ challenge ของเรามันแบบเป็นยังไงบ้าง
เนื่องจาก ใหม่ก็เป็นนักแสดงอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะไม่ได้มีพื้นฐานการทำ business อะไรต่างๆในเรื่องของการดูแลนักแสดงเลยเพราะปกติเราเป็นคนที่คอยถูกดูแล
ดูค่ะ
ก็จะเข้าใจแค่มุมนักแสดงแต่พอก้าวข้ามมาเป็นฝ่ายของ Artist Management กลายเป็นเข้าใจทั้งสองมุม
อืม
แล้วเราก็ต้องยืนอยู่ให้ถูกเหมือนมันก็ต้อง balance เหมือนการร้องเพลงการเล่นดนตรีแต่ต้อง balance ดูแลเด็กๆให้ดีที่สุดเข้าใจเขาแล้วก็เข้าใจฝ่ายของธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ มันก็ยากเนาะ
ครับ
พี่เต๋อเนาะแต่ว่ามันก็ผ่านมาได้ปีหนึ่งเราก็ผ่านไปได้ดีนะ
อืม
โอเคอยู่
คือ ครับคือความยากอะเมื่อก่อนอะงานพวกเนี้ยมันไม่ใช่เป็นหน้าที่ที่เราทำ หมายถึงว่ามันจะมีแผนกที่เขารับผิดชอบในการทำสิ่งนี้เพื่อให้กับทำให้เราอะครับ
ค่ะ
พอทีเนี้ยพอเราต้องมาทำเองเนี่ย มันก็เหนื่อยมากเพราะเหมือนเราเริ่มต้นเรียนรู้กันใหม่ ค่อยๆลองผิดลองถูกกันไปบางทีแบบเด็กไป cast หนังเงี้ยน้องใหม่ก็ต้องพาเด็กไป cast แล้วก็ไปนั่งรออยู่หน้าห้องตอนเด็ก cast อย่างเงี้ยครับ
ใช่
คนก็จะงงๆเฮ้ยน้องใหม่มา
ใช่
cast อะไรอะไรเงี้ย
ใช่พี่ถามว่าใหม่มา cast บทอะไรมันไม่มีไม่ใช่หรอใหม่บอกใหม่ไม่ได้มา cast ค่ะ
ใหม่พาลูกมาแข่ง
ใหม่พาลูกมา cast อะไรประมาณนั้นแล้วทุกคนก็จะนั่งเก่งอยู่หน้าห้องเพราะใหม่นั่งจ้องหน้าแล้วประมาณว่าแบบ
อืม
แกจะได้เหรอลูกฉันต้องได้นะ
เอาสิ โอเค โอเค
อะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกไม่ได้ค่ะผลสุดท้าย
อ้าว กำลังจะบอกเลยว่านี่แหละคือความพิเศษ <laughs> ความพิเศษของ My Media คือ เราจะไปส่งลูกของเราเอง
ถึงฝั่งต้อง
อ่า
ครับ
ทำให้ลูกถึงฝั่งทุก
ค่ะ
ใช่ครับ
คนถ้าใครที่จับมือแม่แล้วพร้อมที่จะไปต่อแม่ก็พร้อมที่จะพาไปส่งถึงฝั่งค่ะ
ค่ะ โหโตเป็นสาวแล้วว่าโอ้ต้องปรบมือแล้วว่า
เนาะ
เห็นมาแต่อ้อนแต่ออกเวอร์ไปปะเห็นตั้งแต่โอ้ตั้งแต่เล่นพี่ไม่ว่าตอนนี้
ไม่ใช่ ตั้งแต่เล็กๆเลยอ่ะ
มา ไม่
ฮะ
อะประมาณนี้แหละ
20 20
20
อ๋อ
20ตอนนี้ก็ 32แล้วก็คิดว่า
20 ใช่อันนี้น่าจะ7 ขวบไม่
อันนี้44แล้ว
ไม่
เขาชอบเพิ่มอายุผมเอาจริงๆคือจริงๆผมไม่ถึง44ครับ
ใช่43
41
อ๋อโอเคขอโทษค่ะไม่แซวแซวขอโทษค่ะแซวเล่นพวกเราก็ไม่เบาแล้วค่ะก็เป็นยุคทวิตเตอร์ค่ะโอเคสุดท้ายนอกเหนือจาก
ใช่ ใช่
ClaireBell มีโปรเจกต์อะไรที่ทั้งคู่อยากจะแบบบอกให้ทุกท่านในที่นี้ได้รอติดตามกันอีก
คนนี้ครับ <laughs> คนนี้เขามีโปรเจกต์ในหัวเขาเยอะมากครับ
ค่ะ
ของใหม่ก็คือมี ClaireBell ค่ะแล้วก็มีของน้องอาหวงที่มีร่วมกับทาง VTV ค่ะ
อ่า
ใช่ Queendom อันนี้ก็เป็นการดูแลร่วมกันนะคะน้องอาหวงทาง MineMedia กับทาง VTV ด้วยแล้วก็ในอนาคตอาจจะทำ ถ้ามันกระแสดีก็มีต่อค่ะ
ค่ะ
มีต่อแล้วก็อาจจะมี อุ้ย พี่เต๋อไม่อยากทำแน่เลยอะ
อ้าว
พี่เต๋อน่าจะเหนื่อยอะ
อันนี้ตอบสื่ออยู่หรือคุยกัน
ครับ
คุยกันเอง
อยู่นะคะ
คุยกันเองครับ
ว่า
อ๋อโอเค
เขาชอบคุยกันแบบนี้ครับ
ทำไหม
โอเคดีค่ะ
ใช่ค่ะในอนาคตมีแน่นอนค่ะถ้าแฟนๆเชียร์
ค่ะ
ClaireBell กันเยอะๆนะคะแล้วก็ลูกค้าซื้อเยอะๆใหม่ก็จะทำอีกค่ะ
อ่าครับ
แพลวอะเห็นตั้งแต่กระแสตอนนั้นมาและแอบเห็นวิพูดได้แอบเห็น Official Pilot นิดนึงละ มา มันต้องจึ้ง
คือใน pilot อะแค่แบบแค่
เดี๋ยวทุกคนรอดู
1% นะทุกคนเพราะว่าตอนถ่ายจริงๆ pilot มันถ่าย2วันค่ะทำอะไรได้มากไม่ได้แต่ว่าถ้าทั้งเรื่องเนี่ย
ค่ะ ต้องเต็มแต่มันทำให้เห็น mood and tone คร่าวๆแพลวไม่เคยแทบไม่ค่อยหรือไม่เคยเห็นแบบ
ใช่
Girl Love ที่เป็น mood ประมาณนี้มาก่อนที่ค่อนข้างแบบ intense มากๆอะไรเงี้ยไม่แทบคิดไม่ออกอะให้คิดตอนนี้คิดไม่ออกก็เลยเดี๋ยวยังไงรอติดตามละกัน
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
เนาะโอเค
ขอบคุณค่ะ
งั้นโอกาสนี้ขอบคุณนะคะ CEO ของเรานะคะพี่เต๋อและน้องใหม่ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
ขอับคุณนะคะ
บ